The matter what matters to you.
The Matter RECAP สรุปข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
The Matter RECAP ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สงครามเริ่มต้นแล้ว สรุปวิกฤตรัสเซียบุกยูเครน ความขัดแย้งที่สะเทือนทั่วโลก เสียงระเบิดดังขึ้นหลายจุด ไม่นานหลังจากปูตินประกาศทำปฏิบัติการพิเศษ ผู้คนตกอยู่ในความกระวนกระวาย ความขัดแย้งเดินทางมาถึงจุดที่รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครนแล้วในวันนี้ ความขัดแย้งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วจะกระทบชีวิตพวกเราอย่างไรบ้าง The Matter สรุปให้ฟังใน episode นี้ ในยุคสหภาพโซเวียต ยูเครนถือว่ามีความสำคัญกับรัสเซียมาตั้งแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ในฐานะสาธารณรัฐที่มีประชากรมากเป็นอันดับสอง และมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองรองจากรัสเซีย รวมถึงมีอัตลักษณ์และวัฒนธรรมใกล้ชิดกับรัสเซียมากที่สุด แตกต่างจากสาธารณรัฐในเอเชียกลางที่เป็นประเทศมุสลิม สหภาพโซเวียตจึงขาดยูเครนไปไม่ได้ เมื่อชาวยูเครนลงประชามติประกาศตัวเป็นเอกราชจากสหภาพโซเวียตเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยมีมติเป็นเสียงส่วนใหญ่ถึง เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจกล่าวได้ว่านั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สหภาพโซเวียตต้องปิดฉากลง ซึ่งยืนยันโดยปากคำของประธานาธิบดีคนแรกของสหพันธรัฐรัสเซีย บอริส เยลซิน ที่บอกว่าสหภาพโซเวียตจะรับภาระไม่ไหว โดยเฉพาะภาระทางเศรษฐกิจหากปราศจากยูเครนไป ถึงแม้สหภาพโซเวียตจะล่มสลายลง แต่ผู้นำรัสเซียยังคงต้องการให้ยูเครนอยู่ภายใต้อิทธิพลของรัสเซียต่อไป และเราจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดจากบทความของวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียคนปัจจุบัน ในหัวข้อ On the Historical Unity of Russians and Ukrainians ว่าด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันทางประวัติศาสตร์ของชาวรัสเซียและยูเครน ที่เพิ่งเผยแพร่เมื่อเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในบทความดังกล่าว ปูตินเริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่า ข้าพเจ้าเคยบอกว่าชาวรัสเซียและยูเครนคือคนกลุ่มเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คำพูดเหล่านี้ไม่ได้มาจากการหวังผลระยะสั้นหรือบริบททางการเมืองในปัจจุบัน แต่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยกล่าวในหลายๆโอกาส และเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ในส่วนต่อมาของบทความ ปูตินไล่ยาวถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของความใกล้ชิดระหว่างยูเครนและรัสเซีย โดยมีที่มาทั้งหมดจากข้ออ้างที่ว่าชาวรัสเซีย ยูเครน รวมถึงเบลารุส ต่างก็สืบเชื้อสายมาจากจักรวรรดิรุสเคียฟด้วยกัน ในสมัยนั้น กลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ต่างก็มีสายใยทางเศรษฐกิจใกล้ชิดกัน นับถือนิกายออร์โธดอกซ์เช่นเดียวกัน อีกทั้งยังพูดภาษาเดียวกัน อย่างไรก็ดี ภายหลังจากประกาศแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต ยูเครนก็พยายามปลีกตัวออกจากอิทธิพลของรัสเซีย และเข้าหาตะวันตกมากขึ้น โดยเฉพาะหลังเกิดการปฏิวัติสีส้มในปี สองพันห้า ที่นำมาสู่การขึ้นสู่อำนาจของประธานาธิบดี วิกเตอร์ ยูเชนโก ซึ่งชูนโยบายเข้าหาสหภาพยุโรปหรือ อี ยู รวมถึงพยายามเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ หมุดหมายสำคัญอันหนึ่งของวิกฤตในยูเครน คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ในสมัยของประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยานูโควิช ซึ่งมีท่าทีค่อนไปทางเอาใจรัสเซีย ในปี สองพันสิบสาม ยานูโควิช พยายามล้มเลิกข้อตกลงที่ทำกับ อี ยู และฟื้นสัมพันธ์กับรัสเซียมากยิ่งขึ้น จนส่งผลให้ประชาชนรวมตัวประท้วงในการชุมนุมที่มีชื่อเรียกว่า ยูโรไมดาน จนกระทั่งรัฐสภามีมติถอดถอนยานูโควิช ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งก็เป็นความเคลื่อนไหวที่สร้างความไม่พอใจอย่างหนักให้กับทางฝั่งของรัสเซีย เหตุการณ์การโค่นล้มรัฐบาลของยานูโควิชทั้งหมดมีชื่อเรียกรวมๆว่าการปฏิวัติแห่งศักดิ์ศรี Revolution of Dignity มีจุดแตกหักเกิดขึ้นที่ไครเมียเป็นผลลัพธ์ตามมา ปฏิกิริยาของรัสเซียในเรื่องนี้ที่ต้องการมีอิทธิพลเหนือยูเครนอยู่แล้ว คือเคลื่อนทัพเข้ายึดคาบสมุทรไครเมียของยูเครนที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวรัสเซีย หลังจากนั้นไม่นาน ไครเมียได้จัดให้มีการลงประชามติอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันสิบสี่ โดยมีมติส่วนใหญ่ให้รวมไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย จนในที่สุดนำมาสู่การลงนามสนธิสัญญาผนวกรวมไครเมียในวันที่ สิบแปด มีนาคม ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตะวันตกยิ่งย่ำแย่ลง ไครเมียกลายเป็นหลักฐานให้ยูเครนชูประเด็นเพื่อผลักดันเรื่องการเข้าร่วมนาโต้มากกว่าเดิม นอกจากบุกรุกไครเมียแล้ว รัสเซียก็ยังสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภูมิภาคดอนบัสทางตะวันออกของยูเครนซึ่งเกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน ยิ่งผลักไสให้ยูเครนใกล้ชิดกับตะวันตกมากขึ้น จนทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในลูฮันส์และดอนเนตสก์กับกองทัพยูเครนอยู่เรื่อยๆ ความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในดอนบัสที่มีรัสเซียคอยสนับสนุนจะกลายเป็นวิกฤตใหญ่ในเวลานี้ อาจบอกได้แม้กระทั่งว่าปูตินอยากจะเห็นรัสเซียกลับมายิ่งใหญ่เหมือนคราวสหภาพโซเวียต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า รัสเซียและยูเครนไม่อาจพรากจากกันได้ เพราะถือว่าเป็นหนึ่งเดียวกันมาตั้งแต่ต้น ปูตินใช้เหตุผลเช่นนี้กับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภูมิภาคดอนบัสด้วยเช่นกัน ที่ผ่านมาปูตินบอกว่าผู้คนในดอนเนตสก์และลูฮันส์ควรจะได้รับการปกป้องเพราะพวกเขาคือชาวรัสเซีย วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปูตินได้ลงนามรับรองการแบ่งแยกดินแดนสาธารณรัฐประชาชนดอนเนตสก์และสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์ในภูมิภาคดอนบัสว่าเป็นรัฐเอกราช พร้อมกับตอกย้ำอีกด้วยว่ายูเครนในยุคใหม่เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะถูกสร้างขึ้นมาโดยรัสเซีย ประธานาธิบดีสหรัฐได้ลงนามคำสั่งพิเศษฝ่ายบริหารโดยทันที เพื่อตอบโต้การรองรับแบ่งแยกดินแดนของรัสเซีย โดยออกเป็นมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจบางส่วน เพื่อกดดันภูมิภาคดอนบัส เช่น ห้ามลงทุน นำเข้า หรือส่งออกไปยังภูมิภาค นอกจากสหรัฐแล้ว ชาติยุโรปก็เริ่มตอบโต้รัสเซียด้วยมาตรการทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเยอรมนีได้ระงับโครงการใหญ่อย่างท่อส่งก๊าซ Nord Stream ทู ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อก๊าซจากรัสเซียเข้าสู่เยอรมนีโดยตรงแล้ว วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ปูตินประกาศผ่านทีวีว่าจะนำกองทัพรัสเซียไปปฏิบัติการทางทหารที่ตะวันออกของยูเครน สอดคล้องกับจุดยืนที่อ้างมาตลอดว่าต้องการเข้าไปรักษาสันติภาพในบริเวณดังกล่าว ปูตินบอกด้วยว่ารัสเซียไม่มีเป้าหมายที่จะยึดครองยูเครน และถ้ามีประเทศใดเข้ามาแทรกแซงปฏิบัติการครั้งนี้ รัสเซียจะตอบโต้ด้วยมาตรการที่ประเทศเหล่านั้นไม่เคยเจอมาก่อนอย่างแน่นอน ปูตินต้องการอะไรกันแน่ เขาต้องการเพียงแค่ปลดแอกลูฮันส์และดอนเนตสก์ออกจากยูเครนเพียงแค่นั้นจริงๆหรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายมองว่า เหตุผลที่แท้จริงอาจจะเป็นการพยายามแสดงออกถึงความไม่พอใจที่นาโต้เข้ามาแผ่อิทธิพลในยุโรปตะวันออกจนใกล้รัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับรัสเซีย ประเด็นนาโต้ถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่ยูเครนจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ ซึ่งรัสเซียมองว่าเป็นเส้นสีแดงที่จะข้ามไม่ได้ ปูตินเคยเตือนสหรัฐในปี สองพันแปด ว่า ไม่มีผู้นำรัสเซียคนไหนจะยอมยืนอยู่เฉยในขณะที่ยูเครนก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้ นั่นถือเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัสเซีย นาโต้หรือองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ คือพันธมิตรทางการทหารที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดย สิบสอง ประเทศสมาชิก ได้แก่ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร แคนาดา เบลเยียม เดนมาร์ก ฝรั่งเศส ไอซ์แลนด์ อิตาลี ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ และโปรตุเกส โดยในปัจจุบันมีสมาชิกมากถึง สามสิบ ประเทศ หลักการหนึ่งที่สำคัญที่สุดของนาโต้ก็คือ หลักการป้องกันร่วม หรือ Collective Defense นั่นหมายความว่า หากมีการโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นสมาชิก ก็จะถือว่าเป็นการโจมตีทุกๆประเทศในนาโต้ และจะต้องเป็นหน้าที่ของแต่ละประเทศในการส่งกองกำลัง หรือออกมาตรการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือในการตอบโต้ ฉะนั้น หากยูเครนได้เป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของนาโต้ได้จริงๆ ก็จะช่วยให้ยูเครนป้องกันการโจมตีของรัสเซียได้อย่างมาก และจะช่วยดึงยูเครนออกจากอิทธิพลและการครอบงำของรัสเซียได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ผ่านมารัสเซียมองว่า นาโต้เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัสเซียมาโดยตลอด และยิ่งรัสเซียมองว่า นาโต้ขยายมาทางตะวันออกมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะยิ่งกระทบกับรัสเซียในแบบที่นิ่งเฉยไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อปูตินมักจะอ้างคำสัญญาอันโด่งดังที่เจมส์เบเกอร์รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเคยให้ไว้กับมิคาอิล กอร์บาชอฟ ผู้นำสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ว่านาโต้จะไม่ขยายมาทางตะวันออกแม้แต่นิ้วเดียว ซึ่งแน่นอนว่าในมุมมองของปูติน นาโต้ได้ขยับเข้ามาหลายนิ้วแล้ว ถือว่าผิดสัญญากันซึ่งซึ่งหน้า อย่างไรก็ดีประเด็นนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกัน โดยมีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนมองว่าประโยคดังกล่าวอยู่ในบริบทของการพูดคุยเรื่องการรวมชาติเยอรมนีตะวันออกตะวันตก และการเป็นสมาชิกนาโต้ของเยอรมนีหลังรวมชาติไม่เกี่ยวข้องกับการรับอดีตประเทศที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียตเข้าเป็นสมาชิกนาโต้อย่างในปัจจุบัน เมื่อไม่นานมานี้รัสเซียได้ยื่นข้อเรียกร้องในรูปแบบร่างสนธิสัญญาต่อสหรัฐและนาโต้เพื่อถามหาหลักประกันเป็นลายลักษณ์อักษร และมีผลผูกพันในเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัสเซีย เช่น ห้ามนาโต้ขยายมาทางทิศตะวันออกอีก ห้ามวางกำลังทางการทหารนอกพรมแดนของตนในรูปแบบที่อีกฝ่ายอาจมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง ให้จำกัดการวางขีปนาวุธในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งห้ามสมาชิกนาโต้ทำการซ้อมรบในยูเครนและประเทศยุโรปตะวันออกอื่นๆ เป็นต้น ซึ่งแน่นอนว่านาโต้และสหรัฐไม่ยอมรับข้อเรียกร้องดังกล่าว ความขัดแย้งรอบนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รัสเซียปะทะยูเครนเท่านั้น แต่ในฉากหลังยังเป็นความขัดแย้งกับสหรัฐ นาโต้ และชาติพันธมิตรในยุโรปอีกด้วย ขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็จับตาท่าทีของจีนด้วยเหมือนกันว่าจะออกมาอย่างไร วิกฤตความขัดแย้งครั้งนี้ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกผันผวน หลายฝ่ายวิเคราะห์กันว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันโลกสูงขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าย่อมกระทบต่อค่าครองชีพของผู้คนจำนวนมาก รวมทั้งในประเทศไทย ความขัดแย้งนี้จะไปต่ออย่างไร พวกเราคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ติดตามรายการ The MATTER RECAP ได้ ในทุกช่องทางของ The MATTER Podcast ครับ